สุดยอดนักล่าปีศาจผู้ไม่เคยปล่อยให้ศัตรูหนีรอดไปได้ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดำดิ่งไปกับข้อมูลของ Riktor ผู้กล้าแห่งแดนอสูร ถ้าคุณชอบคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับ Riktor เป็นฮีโร่สาย fighter ที่โรมมิ่งได้นิดหน่อย เขามีความโดดเด่นในเรื่องของการควบคุมสนามรบและคู่ต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยม Riktor นั้นเคยเป็นทหารผู้จงรักภักดีต่ออาณาจักร และยังเป็นสุดยอดนักรบที่ได้รับการเสริมพลังจาก Abyssal Essence เพื่อให้มีความแข็งแกร่งเกินมนุษย์ โดยเรื่องราวของเขาตั้งแต่อดีตนั้น ไม่มีใครรู้ว่าเขามาจากไหน Riktor ถูกกลุ่มนักล่าปีศาจพบเมื่อวัยเด็ก และต่างก็ต้องทึ่งในประสาทสัมผัส และการปรับตัวที่รวดเร็วต่อสภาพแวดล้อมของเขา จึงได้พาตัวเขากลับสู่ฐานทัพนักล่าปีศาจเพื่อรับการฝึกฝน จนกระทั่งเขาได้กลายเป็นผู้นำของกองทัพนักล่าปีศาจรุ่นแรกได้อย่างรวดเร็ว ยุคนั้นเป็นยุครุ่งเรืองที่สุดของนักล่าปีศาจแต่ก็อยู่ได้ไม่นาน แม้ว่านักล่าปีศาจนั้นจะเป็นที่นับถือของผู้คน แต่ก็เพราะความเก่งกาจและพลังที่มากกว่าคนธรรมดา พวกเขาจึงเป็นที่หวั่นเกรงต่อคนอีกกลุ่มหนึ่งด้วยเช่นกัน เมื่อกระแสต่อต้านมนต์ดำเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆทำให้ผลกระทบตีกลับมาสู่กลุ่มนักล่าปีศาจจนเมื่อสงครามแห่งการชำระล้างเริ่มขึ้น พวกเขาทั้งหมดถูกเกณฑ์ไปรบในแนวหน้า เพื่อต่อสู้กับกองกำลังแห่งอเวจี แม้จะสามารถล้างบางศัตรูได้หมดจด แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการสูญเสียเพื่อนร่วมรบจำนวนมาก และ Riktor เป็นหนึ่งในบรรดานักล่าปีศาจเพียงไม่กี่คน ที่รอดชีวิตมาได้จากสงครามครั้งนั้น ความทรงจำเหล่านี้ทำให้เขายังคงยึดมั่นในหน้าที่ในการล่าศัตรูของมนุษยชาติต่อไป แม้ในวันที่ไม่มีใครเห็นคุณค่าของเขาก็ตาม แต่ด้วยสัญชาตญาณความเป็นนักล่า และการไม่เกรงกลัวใดๆ Riktor จึงกลายเป็นฮีโร่ที่น่าทึ่งที่สุดตัวหนึ่งใน RoV และก็เป็นหนึ่งในสามอันดับฮีโร่ที่ผมชอบเล่นมากที่สุดในเกมนี้ ทางด้านความสัมพันธ์ของตัวละครในเกม Riktor นั้นมีความเกี่ยวโยงทางเนื้อเรื่องกับเออร์รอลซึ่งเป็นอดีตนักล่าปีศาจในรุ่นเดียวกัน และเอลันดอร์สหายนักเดินทางเอลฟ์นักกวี ส่วนสกิลที่โดดเด่นที่สุดของ Riktor ก็คงหนีไม่พ้น Ultimate Skill อย่าง Mark of the Hunter ซึ่งเป็นสกิลเปิด fight และยังสร้างสนามพลังที่จะระเบิดทำ damage สูงต่อศัตรูในอาณาเขต สามารถทำ combo ร่วมกับสกิล Jungle Strike และ Retaliate ทำให้เขาสามารถโจมตีได้อย่างรุนแรง พร้อมๆกับการป้องกันความเสียหายจากคู่ต่อสู้ได้ในคราวเดียว Riktor จึงเป็นฮีโร่ที่ใช้ได้ดี ไม่ว่าจะเป็นเกมบุกหรือเกมรับได้อย่างคล่องตัว แล้วคุณล่ะครับ ชอบฮีโร่ RoV คนไหนมากที่สุด แล้วพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้หน่อยนะครับว่าใครคือฮีโร่ในดวงใจของคุณ